พี่หมอครับช่วยรับกาวคืนไปทีตอนที่หกอาหารจานหลัก ขณะที่รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวออกจากมหาลัยความเงียบก็ปกคลุมขึ้นมีเพียงแค่เสียงเครื่องปรับอากาศภายในรถยนต์และเสียงเต้นของหัวใจเด็กหนุ่ม ซึ่งเจ้าตัวไม่รู้ว่าอาการใจเต้นแรงนี้มันคืออะไรกลัวเหลือเกินว่าคนที่นั่งตั้งหน้าตั้งตาขับรถอยู่จะได้ยิน อาหารไทยฝรั่งจีนหรือว่าเวียดนามดีล่ะ เสียงถามขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยของร่างสูงทำเอาเด็กหนุ่มสะดุ้งตัวโยนด้วยความตกใจ ฮะพี่กันว่าอะไรนะครับ แสนดีถามกลับไปอย่างตะกุกตะกักเหมือนสติจากห้วงภวังค์ยังกลับมาไม่ครบ กันหันมายิ้มให้กับเด็กหนุ่มเล็กน้อยก่อนจะหันกลับไปมองที่ถนนอีกครั้ง พี่ถามว่าจะกินอาหารไทยฝรั่งจีนหรือว่าเวียดนามดี แล้วแต่พี่เลยครับ กันไปห่างตามองแสนดีเล็กน้อยทั้งพูดขึ้น พี่ไม่ชอบคำนี้ เอ๊ะ พี่ไม่ชอบคำว่าแล้วแต่พี่ พี่อยากให้แสนดีเลือก แสนดีเม้มปากจนเป็นเส้นตรงพลางคิดในใจ อะไรของพี่เขาวะ ก่อนถอนหายใจออกมาแล้วตอบกลับไป งั้นเอาเป็นอาหารไทยแล้วกันครับ กันพยักหน้าอย่างพอใจ ทานที่ห้างร้านอาหาร หรือว่าภัตตาคารดี แล้วตะ แสนดียังไม่ทันจะพูดจบก็ปะทะเข้ากับสายตาคมกริบที่ฉายแววขัดใจ กับคำพูดที่เขากำลังจะเอ่ยจนแสนดีรีบพูดขึ้นรัวเร็วอีกครั้ง ทานที่ห้างครับ เมื่อเห็นร่างสูงพยักหน้าอย่างพอใจแสนดีก็แอบถอนหายใจแต่ในตายังคงจับจ้องอยู่บนใบหน้าคมสันหล่อเหลาได้รูปของคนที่ตั้งหน้าตั้งตาขับรถดวงตาจับจ้องแต่ในใจกลับเฝ้าถามอะไรของพี่เขานะอยู่ดีๆก็ลากให้มาทานข้าวด้วยกันแถมยังกดดันให้เลือกอีกไม่เข้าใจเลยจริงๆพี่รู้ตัวว่าหล่อ แต่แสนดีจ้องพี่ขนาดนี้พี่ก็เขินเป็นนะ ร่างสูงพูดขึ้นขณะที่ใบหน้ายังคงยิ้มมองตรงไปยังถนนมีเพียงแค่แวบเดียวที่แอบเหลือบมามองเด็กหนุ่มที่สะดุ้งตัวโยนเหมือนเด็กโดนจับได้เวลาทำผิด อะเออผมขอโทษครับ แสนดีรีบก้มหน้าก้มตา มองมือของตัวเองที่ประสานกันแน่น ในใจพางด่าตัวเองว่าเผลอทำตัวเสียมารยาทแถมไอ้ไอร้อนเผาที่เพิ่มขึ้นบนใบหน้าของเขาเนี่ยมันอะไรกัน ป่านนี้คงขึ้นสีแดงละเลือแล้วละมั้งดีนะที่ก้มหน้าอยู่พี่เขาคงไม่เห็น เสียงหัวเราะหึ่ๆในลำคอดังมาจากร่างสูงทำให้เด็กหนุ่มแอบชำเลืองตามองคนที่ยังคงตั้งหน้าตั้งตาจดจ้องกับการบังคับรถยนต์ไปในทิศทางที่ร่างสูงกำหนดไม่ได้มองมาที่เขาแต่แสนดีก็แอบเห็นรอยยิ้มที่มุมปากนั่นอย่างชัดเจน ไม่มีบทสนทนาใดต่อจากนั้นจนตัวรถยนต์คันหรูเลี้ยวเข้ามาจอดที่ห้างซึ่งไม่ไกลจากมหาลัยเท่าไหร่นัก เพียงเวลาไม่นานทั้งสองร่างก็นั่งอยู่ในร้านอาหารไทยภายในห้างในระหว่างที่แสนดีจดจ้องมองเมนูอาหารเมนูหนึ่งในใจก็คิดว่าจะสั่งดีหรือไม่สั่งดีทั้งที่เขาก็สั่งไปแล้วสองเมนูส่วนพี่กันก็สั่งเยอะแล้วแต่เขาก็อยากกินแต่ดูเหมือนไว้สั่งกินกับเพื่อนดีกว่า แสนดีปิดเมนูลงตัดสินใจไม่สั่งดีกว่า พอหันไปจะบอกพนักงานว่าพอแค่นี้ เสียงสั่งเมนูเพิ่มจากร่างสูงก็ดังขึ้น ขอซุปเปอร์ตีนไก่อีกที่หนึ่งครับ แสนดีรีบหันขวับไปมองร่างสูงทันทีเมื่อเมนูที่อีกฝ่ายสั่งเพิ่มดันตรงกับเมนูที่เขาเพิ่งตัดสินใจไม่สั่งไปว่าแต่คนแบบพี่กัน ทานเมนูแบบนี้ด้วยหรอ พี่กันชอบทานตีนไก่หรอครับ แสนดีอดที่จะถามไม่ได้ เปล่า ร่างสูงตอบกลับอย่างราบเรียบ แล้วพี่สั่งทำไม แสนดีขมวดคิ้วถามไปไม่ทานแล้วจะสั่งทำไม เอ๊ะหรือว่า พี่สั่งให้เรา โอเคกระจ่าง ว่าแต่ทำไมพี่เขารู้ล่ะ ไม่ปล่อยให้เด็กหนุ่มคิดนานร่างสูงก็เอ่ยขึ้นอีกครั้ง ชอบไม่ใช่หรอ พี่เห็นเราไม่สั่งสักทีเลยสั่งให้ แสนดียกมือขึ้นเกาแก้มของตัวเองแก้เขินก่อนพูดขึ้น ก็เราเพิ่งรู้จักกันแล้วจะให้มาแทะตีนไก่ต่อหน้าคนที่เพิ่งทานอาหารด้วยกันเป็นครั้งแรก มันก็ชักยังไงอยู่ เพิ่งรู้จักกันงั้นหรอ จริงสินะ ร่างสูงพูดขึ้นแต่น้ำเสียงกลับแฝงไปด้วยอารมณ์หงอยๆยังไงไม่รู้ พี่กันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ร่างสูงเงยหน้าขึ้นมองเจ้าของใบหน้าจิ้มลิ้ม หวานเกินผู้ชายทั่วไปอย่างแสนดีก็ทำให้อารมณ์หงอยเหงาเมื่อคู่หายไปทันทีกับภาพตรงหน้าปากแดงๆเหมือนลูกเชอรี่กำลังงับตีนไก่ทั้งที่เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่กล้าแทะตีนไก่ต่อหน้าเขาแท้ๆแต่ดูเหมือนเจ้าตัวจะรู้ตัวว่าเขาคิดอะไรจึงได้รีบวางตีนไก่ลงก่อนพูดขึ้น ขอโทษที่มูมามครับ ไม่ต้องเกรงใจ แสนดีทานเถอะ งั้นไม่เกรงใจแล้วนะครับ พูดจบเด็กหนุ่มก็กลับไปแทะตีนไก่อีกครั้ง หลังจากทานอาหารที่อดีตเดือนคณะแพทย์เลี้ยงตอบแทน แสนดีก็เดินออกมาจากร้าน แต่สายตายังจดจ้องอยู่ที่ร้านไอศครีมโคนข้างๆ กำลังคิดว่าจะกินดีไหม ถึงท้องจะแน่นเพราะซัดซุปเปอร์ตีนไก่ถ้วยโตและหลากหลายเมนูจากร้านอาหารไทยเมื่อครู่ แถมตบท้ายด้วยของหวานแล้ว แต่ไอศครีมเย็นๆมันก็ล่อตาล่อใจเหลือเกิน เหมือนจะมีคนอ่านความคิดของเด็กหนุ่มได้ จึงจับมือของแสนดี ออกแรงเล็กน้อย ดึงแสนดีเดินตามไป กว่าจะรู้ตัวว่าโดนจับมือและเดินตามร่างสูงของกัน ก็ต่อเมื่อมาหยุดอยู่ที่ร้านไอศครีมแล้ว รสโกโก้หนึ่งโคนครับ ร่างสูงสั่งออกไปไม่นาน ไอศครีมโคนโตรสโกโก้ ก็ถูกยื่นมาตรงหน้าของแสนดี รับไปสิครับ แสนดีเอื้อมมือขึ้นรับไอศครีมมาแบบงงๆ แต่ทำไมพี่กันถึงรู้ว่าเขาชอบรสโกโก้ล่ะ ทั้งยังสั่งให้เขาโดยไม่หันมาถามเขาสักคำ ขอบคุณครับ ร่างสูงพยักหน้าและคว้ามือของแสนดีเดินออกไป เสียงหัวเราะคิกคักของพนักงานในร้านไอศครีมทำให้แสนดีหันกลับไปมองก่อนจะหันกลับมา แต่ยังไม่วายได้ยินเสียงแว่วๆจากสาวๆในร้านไอศครีมดังไล่หลังมา ฉันบอกแล้วว่าพวกเขาเป็นแฟนกันดูสิ จับมือกันด้วย น่ารักเนาะแก แสนดีก็เพิ่งรู้ตัวว่าโดนจับมือแล้วเดินตามหลังคนพี่อยู่ ก่อนค่อยๆดึงมือออกจากมือหนานั่น กันชะงักหันกลับมามองแสนดี แต่ก่อนจะพูดอะไร เสียงจากใครบางคนก็ดังขึ้น แสนดี แสนดีจริงๆด้วย มาทำอะไรที่นี่น่ะ แสนดีหันกลับไปมอง ก็เจอกับร่างสูงของใครบางคนที่คุ้นตา เหมือนจะเป็นเพื่อนร่วมคณะ อะไร อย่าบอกนะ ว่าจำเราไม่ได้น่ะ เราปูไง อ๋อ แสนดีรีบท้วงขึ้น เมื่อจำได้ว่าเทอมแรกเคยคุยกับปูอยู่สองสามครั้ง แต่พอมาเทอมสอง หลังจากตัวติดกับแบงค์และแนน เขาก็ไม่ได้สุงสิงกับเพื่อนคนอื่นๆอีกเลย จำเราได้แล้วใช่ไหม จำได้ว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่หรอ แสนดีถามออกไป ปากก็งับไอศครีมไปด้วย พอดีมาถอยมือถือเครื่องใหม่น่ะ เครื่องเก่าเจ๊ง ปูพูดพลางทำท่านึกขึ้นได้ก่อนจะพูดขึ้นอีกครั้ง จริงด้วย เราขอไลน์แสนดีได้ไหม พอดีที่เคยขอไว้หายไปกับเครื่องเก่าน่ะ ได้สิ แสนดีล้วงมือเข้ากระเป๋ากางเกง เพื่อหยิบมือถือขึ้นมา แต่โดนมือของใครอีกคนที่อยู่ข้างๆ คว้าไว้ซะก่อน เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองกันอย่างงงๆ มืออีกข้างของร่างสูงยกขึ้น แล้วใช้นิ้วโป้ง เกี่ยไอศครีมที่เลอะตรงมุมปากของเขาออก ทั้งยังเอาเข้าปากตัวเอง เลอะ ร่างสูงพูดขึ้นก่อนแสนดีจะได้พูดอะไร กันก็ดึงแขนให้เดินตามออกไป โดยไม่สนใจร่างของใครอีกคนที่ยืนจับมือถือค้าง มองดูร่างเล็กของเพื่อนโดนลากออกไปอย่างงงๆ พี่กัน จะกลับร้านหรือบ้าน เดี๋ยวพี่ไปส่ง เดี๋ยวผมยังไม่ได้บอกไลน์เพื่อนเลย แสนดีพูดจบก็รู้สึกเหมือนแรงจับที่แขนของเขาจะเพิ่มขึ้น ไม่ได้คำตอบอะไรกลับมา นอกจากแรงลากจูงให้เขาเดินตามที่มากขึ้น